กลับมาพบกันต่อในช่วงที่ 2 ของรายการ Life National by Yamaha กิจกรรมการตลาดในแนว Sport Marketing นั้นถือว่าอยู่คู่กับแบรนด์ Yamaha มายาวนาน Yamaha ให้ความใส่ใจทางด้านกิจกรรมการแข่งขัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรถจักรยานยนต์ หรือเป็นเรื่องของกีฬาฟุตบอล ไปชมงานแถลงข่าวนี้กันเลยค่ะ Yamaha หนุนเมืองทองอย่างต่อเนื่อง ลุยศึกไทยลีก 2024 ถึง 2025 ไล่ล่าความสำเร็จในประเทศไทยและศึกเอเชีย ทั้งนี้คุณพงศธรเอื้อมงคลชัย ประธานกรรมการบริหาร มิสเตอร์ฮิเดฮิโกะ ทาคากิ รองประธานกรรมการบริหาร คุณพานุพล กิตติคำรณ ผู้จัดการใหญ่ด้านการค้า คุณอุกฤษภาควิวัฒน์รองผู้จัดการใหญ่ด้านวางแผนการค้าและการตลาดของบริษัทไทย Yamaha มอเตอร์จำกัดร่วมแถลงข่าวกับคุณวิลักษ์โหลทอง ประธานสโมสรเมืองทองยูไนเต็ด คุณรณฤทธิ์ซื่อวาจา ผู้อำนวยการสโมสรเมืองทองยูไนเต็ด พร้อมด้วยทัพแข้งดังในงานแถลงข่าวเปิดตัวสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดภายใต้แคมเปญ Fearless Kilins เมืองทองไม่กลัวใครเพื่อเป็นการไล่ล่าความสำเร็จในศึกไทยลีกและศึกเอเชียแชมเปี้ยนชิพรอบคัดเลือกประจำฤดูกาล 2024 ถึง 2025 โดยทั้งนี้แบรนด์ Yamaha ยังคงร่วมผลักดันสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดอย่างต่อเนื่องเข้าสู่ปีที่ 17 โดยแบรนด์ Yamaha ให้การสนับสนุนและผลักดันสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่ปี 2008 จนมาปีนี้ 2024 ถือว่าเป็นกิจกรรม sport marketing หนึ่งในวงการรถจักรยานยนต์ที่ให้ความสำคัญนั่นคือแบรนด์ Yamaha เดี๋ยวไปฟังการสัมภาษณ์จากคุณพานุพลกิติคำรณ ผู้จัดการใหญ่ด้านการค้าบริษัทไทย Yamaha มอเตอร์จำกัดกันเลยค่ะ
ก็สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นวันเปิดตัวของสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ 17 ปีแล้วครับที่เราได้เป็นสปอนเซอร์กับทางเมืองทองยูไนเต็ดมานะครับ ทำไมเราถึงเป็นสปอนเซอร์ครับ เพราะว่าเรามีนโยบายในเรื่องของการทำ sport marketing มาเป็นระยะเวลายาวนานมากๆนะครับตั้งแต่เมื่อ 17 ปีที่แล้วนะครับกลุ่มลูกค้าของรถมอเตอร์ไซค์ Yamaha กลุ่มลูกค้าของผู้ชมในเมืองทองเองเนี่ยเป็นกลุ่มเดียวกัน เพราะฉะนั้นเองเป็นการส่งเสริมซึ่งกันและกัน อีกอย่างนึงครับ ในส่วนของ Yamaha เองเนี่ยอยากจะส่งเสริมกีฬาฟุตบอลซึ่งเป็นกีฬาอันดับหนึ่งของประเทศนะครับตั้งแต่รุ่นเด็กเลยจนถึงรุ่นผู้ใหญ่เลยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นนโยบายหลักของเราที่เราพยายามจะส่งเสริมกีฬาให้เติบโตให้มากยิ่งขึ้น สำหรับสมาชิกชาว Yamaha ทุกๆท่านนะครับ เรามีนัดที่จะเข้ามาดูในสนามเกมเหย้านะครับ ในทุกๆ ครั้งที่มีนะครับ เราก็จะมีการโปรโมทผ่าน Yamaha Society นะครับ เพราะฉะนั้นท่านที่สนใจนะครับ สามารถที่เข้ามาร่วมกิจกรรมของเราได้ทุกๆ ครั้งเลยนะครับ แล้วก็ทางสนามก็ยินดีต้อนรับครับ เรามีทั้งที่นั่ง เรามีทั้งเรื่องของห้องที่จะเข้ามารองรับท่านด้วยนะครับ วันนี้เป็นวันอีกหนึ่งวันนะครับสำหรับการเปิดตัวของกีฬาของสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าปีนี้เมืองทองยูไนเต็ดน่าจะได้แชมป์ติดมือ นะครับกลับมาอย่างแน่นอนนะครับ ขอบคุณครับ